ขอโทษเด้อน้องหล้า ที่อ้ายมาฮ้องไห้ในงาน บ่ได้มาหาความสงสาร หรือว่าขอความเห็นใจ อ้ายห้ามมันแล้ว แต่ว่าน้ำตามันไหล เห็นเจ้าไปมีคนใหม่ ห้ามจั่งใดมันก็บ่ฟัง อยากสิฮ้องดังๆ ว่ามึงไห้เฮ็ดหยังบักห่า ฮ้องจนเลือดไหลออกตา ผู้ใดเขาสิมาแจ คนสิสมน้ำหน้า ส่ำน้ำตาหมาไผสิมาแล เซาฮ้องอายหมามันแน่ คนฮักมึงแท้ๆ คือแม่อยู่เฮือน <laughs> สวัสดีพี่น้อง เอ้า ร้องเองแต่งเองร้องเพลงเองเนาะพี่น้องเนาะ จะบ่ไปติดลิขสิทธิ์ผู้ใด <laughs> เอา ม่วนบ่ม่วนก็ทนฟังเบิ่งพี่น้องเนาะ เอา สวัสดีพี่น้อง FC ไทบ้านท่ายมทุกๆ คนเนาะพี่น้องเนาะ ก็พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วนะ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่านกบ่มีขน คนบ่มีหมู่นี่ มันบ่สามารถสิบินขึ้นสู่ที่สูงได้ มันแม่นอีหลีเด้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คำผู้เฒ่าเปรียบเปรยนี่คือเปรียบเปรยได้ดีเด้พี่น้องเนาะ นะ คำผู้เฒ่า คำเปรียบเปรยผู้เฒ่านี่ เอามาใช้ในยุคใดสมัยใดก็บ่ล้าหลังนะ มันคือเปรียบเปรยได้ดีแท้นะ ยังคล้ายๆ คำว่าหยัง หัวดำบอกก่อน หัวดอนตามหลังจังซี้พี่น้อง เว้ากับยุคนี้มันก็ถืกกับยุคนี้แม่นบ่ เพราะว่ายุคสมัยนี้ <laughs> คนหัวดอนต้องอาศัยคนหัวดำพี่น้อง เพราะว่าความรู้มัน คนหัวดอนไปบ่ทันคนหัวดำดอกพี่น้องซุมื้อนี้นะ เพราะว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่น่ะ หัวดำเขาสิเก่งพี่น้องนะ ส่วนหัวดอนนี่ก็มีแต่ประสบการณ์ของประสบการณ์นี่ก็คือประสบการณ์ชีวิต กับประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมานะ นั่นคือหัวดอนเพิ่นมีพี่น้อง เพื่อสิเอามาติ เอามาบอกบรรดาหัวดำที่ตามหลังนี่แหละพี่น้องนะ เพราะว่าเพิ่นประสบการณ์เพิ่นผ่านมาแล้ว จุดใดมันดีบ่ดีเพิ่นก็สิฮู้พี่น้องนะ ส่วนหัวดำนี่ก็สิฮู้ไปอีกด้านหนึ่งนะ แต่ประสบการณ์ชีวิตยังบ่สู้ซุมหัวดอนพี่น้อง <laughs> นะ แต่มามองภาพรวมแล้วมันก็ดีทั้งสองฝ่ายพี่น้อง ดีทั้งสองฝ่ายนะ มันแม่นคือความผู้เฒ่าเพิ่นเว้าเนาะพี่น้องนะ นกบ่มีขน คนบ่มีหมู่ มันบ่สามารถที่ปีนป่ายขึ้นสู่ที่สูงได้พี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ในวงการหยังก็ตามนะ ถ้าขาดหมู่เพื่อนสนับสนุน ขาดคนสนับสนุน ขาดหมู่ขาดพวกนะ คือมันไปบ่รอดพี่น้อง มันไปบ่รอดนะ แต่ว่าส่วนเฮาสิเลือกคบ เฮาสิเลือกหมู่แบบใด อันนั้นอยู่ที่ตัวของเฮาพี่น้อง ว่าเฮาสิเลือกคบหมู่ประเภทใด หมู่ประเภทใดที่มันตรงกับพวกเฮานะ เฮาก็เลือกคบนำว่าพี่น้อง <laughs> คือจั่งคนกินเหล้า เพิ่นก็ไปคบกับคนกินเหล้าพี่น้อง เพิ่นสิมาคบกับคนเข้าวัดวาบ่ได้พี่น้อง บ่ได้ คนละอย่างเลยนะ <laughs> คนเข้าวัดเพิ่นก็ไปคบกับคนเข้าวัดนะพี่น้อง นะ นักร้องก็ต้องเว้ากับกลุ่มนักร้องกับกลุ่มที่เพิ่นมักเสียงร้องเสียงลำ แม่นบ่พี่น้อง <laughs> สิไปเว้ากับกลุ่มเพิ่นมักลิเกนะบ่ได้เด้พี่น้อง เพิ่นเป็นคอย FC ลิเก เฮาไปเว้านำเพิ่นบ่ได้ เว้ากันบ่รู้เรื่องเลยนะ เพราะว่ามันเป็น <laughs> ฐานของไผของมันพี่น้อง นะ มันเป็นฐานของไผของมัน แล้วก็ที่ผ่านๆ มา วันที่เท่าใดพี่น้อง วันที่ 29 พี่น้องได้เบิ่งบ่ หลายๆ คนก็จะได้เบิ่งเนาะ ไก่สยามเพิ่นไหมพี่น้อง ที่เพิ่นไลฟ์สดไหม <laughs> โอ้ มื้อนั้นผมเบิ่งจนปิดพี่น้อง จนเพิ่นออกมาเต้ยลานะ ใส่ชุดยาวๆ ออกมาเต้ยลานั่น ได้ ก็คือว่าล่ะพี่น้องเนาะ มันเป็น EP แรกนะพี่น้อง ก็อย่าฟ้าวติพี่น้อง อีหยังเพิ่นว่า อีหยังดีก็อย่าฟ้าวว่า อีหยังเพิ่นว่าพี่น้อง มันถืกเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันเป็น EP แรกนะ เป็น EP แรกเพิ่น แต่ว่าในสายตาผมเนาะ เฮาเว้าในฐานะ FC นะ คือคะแนนเต็ม 10 เนี่ยให้ 8 พี่น้องนะ ให้ 8 ให้ 8 พี่น้อง ให้ 8 นะ ภาพรวมเลยให้ 8 เลยพี่น้องนะ แต่ว่าที่โดดเด่นที่สุดคือดนตรีพี่น้องนะ โดดเด่นที่สุดคือดนตรีเลยนะ โอ้ นะ สมเป็นมืออาชีพพี่น้อง สมเป็นมืออาชีพนะ ดนตรีนี่โดดเด่นนะ โดดเด่น โดดเด่น อันนี้ย่องพี่น้อง ย่อง <laughs> ย่อง เฮาก็ย่อง ย่องเนาะ ส่วนภาพรวมนักร้องนักแสดงก็บางคนก็ยังบ่ทันนั่นอยู่นะพี่น้องเนาะ บางคนก็ยังเอนเตอร์เทนหน้าฮ้านก็ยังบ่ทันได้ดี แต่ว่าบางคนก็ดีพี่น้องนะ บางคนก็ถือว่าดี แต่มันเป็นเวทีแรกก็คือว่านะพี่น้อง มันเป็นเวทีแรก เป็น EP แรก เพิ่นก็คาๆ เขินๆ อยู่ก็สิมีเนาะ แต่ว่าครั้งต่อไปเพิ่นว่าวันที่เท่าใดเนี่ยพี่น้อง วันที่ 17 บ่พี่น้อง นี่พี่น้อง EP 2 นะพี่น้องเด้อ นะ มื้อนั้นสิเป็นเวทีใหญ่พี่น้องนะ เป็นเวทีใหญ่นะ คิดว่ามื้อนั้นสิมาตรฐานนะพี่น้อง คิดว่ามื้อนั้นสิต้องมาตรฐานนะ นะ สิมาตรฐานกว่ามื้อที่ผ่านมาอยู่แล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันสิครบเด้ หางเกี้ยงก็สิมีแม่นบ่ล่ะ แล้วคนด้านหน้าเวทีมันก็สิหลาย แล้วก็ส่วน FC ที่อยู่รอบนอกมาเฮาพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมไปซื้อบัตรซื้อปี้สนับสนุนซอยกันพี่น้องเนาะ ซอยแฮงกระตุ้นพี่น้องนะ นกบ่มีขน คนบ่มีหมู่ มันอยู่บ่รอดพี่น้อง เฮาก็คอยสนับสนุนกันไปพี่น้องนะ คันขาดทุน หรือว่าบ่มีทุน มันก็ไปต่อบ่รอดพี่น้องนะ คือเฮาให้กำลังใจกันพี่น้อง เจ้าใบหนึ่ง ข่อยสองใบ สามใบ ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์เฮาพี่น้อง แล้วกำลังทรัพย์เฮานะ เพื่อว่ามื้อหนึ่งมื้อหน้าพี่น้อง มื้อหนึ่งมื้อหน้า ต้นไม้ต้นน้อยๆ เนี่ยมันอาจสิแตกกิ่งก้านสาขาเป็นต้นไม้ใหญ่ก็ได้ แม่นบ่ล่ะ มันอาจสิ ถ้ามันแตกกิ่งก้านสาขา ถ้ามันใหญ่มันโตขึ้นมา บรรดานกบรรดาหยังก็จะได้มาอาศัยพี่น้อง นั่นก็คือรุ่นๆ ลูกๆ หลานๆ ต่อๆ ไปนั่นน่ะพี่น้องนะ เขาจะได้มาอาศัยการเฮ็ดการเฮ็ดงานพี่น้อง นี่ความหมายเนาะ การทำงาน มันบ่แม่นน้อยๆ เด้พี่น้อง คนแต่คน 200 300 ขึ้นนี่บ่น้อยเด้พี่น้องนะ มันเป็นโรงงาน ถ้าเป็นโรงงานก็โรงงานบักใหญ่พุ้นเด้พี่น้อง <laughs> คน 200-300 นี่นะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะพี่น้องนะ เป็นกำลังใจซอยกัน เป็นกำลังใจซอยกันนะ ที่ EP ที่ผ่านมานั่น โอ้ อดชมบ่ได้พี่น้อง อดชมบ่ได้นั่นก็คือน้องเนยพี่น้อง น้องเนยเอ้ย <laughs> น้องเนยนี่ คือผ่านพี่น้องนะ ในสายตาผมนะว่า แต่คนอื่นก็สิว่าจั่งใดก็มันก็เป็นความคิดของแต่ละคนเนาะพี่น้อง แต่ว่าผมว่าผ่านนะ เพราะว่าบ่ว่าสิเป็นการร้อง การเอนเตอร์เทนพี่น้อง การเอนเตอร์เทน การสร้างอารมณ์ร่วมนะพี่น้อง สร้างอารมณ์ร่วมกับคนด้านหน้าเวที สร้างอารมณ์ร่วมกับคน FC ทางบ้าน แล้วก็สร้างอารมณ์ร่วมกับพิธีกรที่เพิ่นสัมภาษณ์นะ คือมันลงตัวพี่น้องนะ บอกว่าลงตัวนะ โอ้ น้องเฮ็ดได้ดีพี่น้องนะ น้องเฮ็ดได้ดีอยู่นะ ก็ให้รักษามาตรฐานหรือว่าพัฒนามาตรฐานเจ้าของให้มันดีขึ้นไปอีก แฮ่งดีคักหลายแม่นบ่ล่ะ แล้วก็ส่วนในวงเพิ่นก็ มันก็คือว่านะพี่น้องนะ มันใหม่ๆ อยู่ มันใหม่ๆ อยู่ เฮาก็บ่อยากไปติหยังมากมายพี่น้องนะ เฮาต้องรอเบิ่งนี่วันที่ 17 นี่พี่น้องนะ <laughs> นะ รอเบิ่งวันที่ 17 นี่พี่น้อง นะ ว่าสิมีการเปลี่ยนแปลงบ่ แม่นบ่ล่ะ มีการพัฒนาขึ้นบ่ แม่นบ่ล่ะ ครั้งแรกนะมันไปเว้ากันบ่ได้ดอกพี่น้อง มันเป็นครั้งแรก แม่นบ่ล่ะ ถ้าครั้งที่สอง <laughs> ก็ยังคือครั้งแรกอยู่นั่นก็แสดงว่าบ่พัฒนาขึ้น ก็คือว่าอยู่ส่ำเก่าล่ะพี่น้องนะ คันเว้าไปแล้วก็คืออยู่ส่ำเก่า <laughs> แม่นบ่คั่น เพราะว่าครั้งแรกผ่านมาแล้ว เฮาบ่ไปติไปว่าพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นครั้งแรก เฮ็ดหยังคือกัน คนเฮาพี่น้อง เฮ็ดครั้งแรก มันสิเฮ็ดผิด เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกหมดทุกคนนั่นล่ะนะ บ่แม่นเฮ็ดปึ๊บแล้วดีปั๊บโลด มันบ่แม่นพี่น้อง ก็ต้องให้โอกาสลูกๆ หลานๆ เฮานำพี่น้องนะ ก็คิดว่าลูกๆ หลานๆ เพิ่นก็สิพัฒนาอยู่แล้วพี่น้องนะ ถ้าเพิ่นมักในด้านเสียงร้องเสียงลำนะพี่น้องนะ เพราะว่าไป ต่อไปก็สิไปเรื่อยๆ ไปพ้อคนหลายๆ ไปเรื่อยแม่นบ่ล่ะ นั่นน่ะ การตื่นเวทีแม่นหยังล่ะ สิหายไปดอกพี่น้อง ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อย่าลืม อย่าลืมพี่น้อง วันที่ 17 นี่เนาะ เป็นคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลครั้งแรกของไก่สยามบันเทิงศิลป์เพิ่นพี่น้อง ไก่สยามบันเทิงศิลป์พี่น้องนะ ก็อยากให้คนที่อยู่ใกล้ๆ นะพี่น้องเนาะ ไปเป็นกำลังใจกันด้านหน้าเวทีพี่น้อง ไปเบิ่ง เป็นกำลังใจด้านหน้าเวทีให้ลูกให้หลาน หรือว่าคนที่อยู่ไกลๆ คืออย่างพวกผมนี่ อยู่ไกลๆ จังซี่ เฮาก็ซื้อบัตรซื้อปี้ ผู้ละบัตร ผู้ละใบ สองใบ ผู้ละห้าใบ 10 ใบ ก็คือว่าพี่น้องนะ แล้วแต่กำลังไผกำลังมัน ไปร่วมสนุกนำกันพี่น้อง ไปม่วนนำกัน นำลูกนำหลานนะ โอ้ มื้อนั้นผมก็ทั้งเบิ่งทั้งหลับพี่น้อง <laughs> ม่วนนี่ก็สิคือกันอยู่นะ ทั้งเบิ่งทั้งหลับ เพราะว่ากลางเว็นก็เฮ็ดงานพี่น้อง เว็นก็ทำงาน ก็ยังดีพี่น้องนะ เฮาได้เข้าไปเบิ่งนะ <laughs> เข้าไปเบิ่งวงที่เฮาเบิ่ง เฮามัก เฮาเชียร์พี่น้องนะ ไปเป็นกำลังใจให้นางเอกน้อยพี่น้องนะ น้องไอซ์ ณัฐนิชาพี่น้อง หรือว่าน้องครีมเฮาพี่น้องนะ โอ้ น้องครีมมันก็เฮ็ดได้ดีพี่น้องนะ น้องครีมมันก็เฮ็ดได้ดีนะ บ่ว่าสิเป็นการเอนเตอร์เทนก่อนออกก่อนเข้านะ ดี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 นะ แต่ว่าที่ปรับปรุงจังนั้นก็คือน้องไอซ์เฮานั่นล่ะพี่น้องนะ <laughs> คือน้องยังใหม่อยู่นะพี่น้อง คือน้องยังใหม่อยู่นะ แต่ว่าการร้องนี่บ่มีหม่องปรับเลยพี่น้องนะ คือว่าดีแล้วผ่านเลยนะ แค่นิดๆ น้อยๆ นั่นหน้าเวที เวลาเข้าเวลาออกซื่อๆ พี่น้อง ก็อยากให้ปรับปรุงตรงนี้จักหน่อยแม่นบ่ล่ะ อ้อนให้เป็นพี่น้อง อ้อนให้เป็นแม่นเนาะ <laughs> อ้อนให้เป็น เว้าให้เป็น แล้วบ่แม่นเฮาสิย่างออกมาแล้วร้องจับไมค์แล้วร้องเพลงแล้วก็เข้าไปโลดแม่นบ่ล่ะ หมอลำเนาะ บ่แม่นเฮามาร้องอยู่นั่น บ่แม่นร้องเพลงอยู่หน้าชั้นโรงเรียนเนาะ <laughs> ก็ต้องมีการพูดคุยฝากเนื้อฝากตัวก็ว่าไปตั๊วเนาะ แม่นบ่หั่น เพราะว่าเฮาเป็นนักร้อง เฮาต้องอ้อนให้มันเป็นๆ นะ อ้อนให้เป็น ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> วันที่ 17 สิฮอดสิมานี่พี่น้องเนาะ อย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานเฮาพี่น้อง ไก่สยามบันเทิงศิลป์ ไก่สยามบันเทิงศิลป์พี่น้องนะ โดยเฉพาะพี่น้องชาวศรีสะเกษทั้งหลายพี่น้องเนาะ ไปเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานเฮาแน่พี่น้อง วงหมอลำ หมอร้องหมอลำประจำนะ จังหวัดอีกวงหนึ่งพี่น้องนะ ต้นไม้มันสิใหญ่บ่ได้ดอกพี่น้อง ถ้ามันขาดน้ำขาดปุ๋ยพี่น้องนะ มันก็สิกระแป้งอยู่หั่นล่ะ ใหญ่บ่ได้นะ ถ้ามันมีน้ำมีปุ๋ย ต้นไม้มันก็สิเจริญเติบโตเนาะ ฝากไว้แน่พี่น้องเด้อ ฝากไก่บันเทิงศิลป์ไว้นำแน่พี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง <laughs> สุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อ ก็ขออย่าให้เจ็บอย่าจนพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องนะ ก็ขอให้เงินไหลกองทองไหลมาเด้อพี่น้องเด้อ เงินไหลกองทองไหลมาพี่น้อง ฝากไปสับข่าสับตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมนำแน่พี่น้องเด้อ <laughs> เอา สำบายดีพี่น้อง สำบายดี สวัสดีครับ จั่งค่อยพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง จั่งค่อยพ้อกันใหม่